เอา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 เฮ็ดหยังบ่ดิ
ย่างให้เบิ่งเนาะ
ไม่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 นิสัยไม่
เศร้าใส่ตะดนแล้ว
ไม่ไม่
บ่เศร้าใส่ตะดนแล้ว
เศร้าเลี้ยงแล้วเศร้าเลี้ยงแล้วเบิ้ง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 เศร้าเลี้ยงแล้วไหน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 เศร้าเลี้ยงแล้วเศร้าลอยแล้ว
มันเลยเจ็บ
เศร้าลอยแล้วไรเมียเศร้าลอยแล้วเด้อ
เดี๋ยวมีไหมแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุย ชาแนลนะคะ พี่น้องคะมือนี่นิลุยสิยางลงแบบลงน้ำหนักฟังซ้ายเต็มที่ ว่ามันจะเจ็บคือเกาบอนะคะ เดี๋ยวมันนี้สิยางไปหาต่อมน้อยต่อมน้อยมากพอดีกำลังจะเฮ็ดอ่าทำความสะอาดอยู่แทนองค์ปูเพราะว่ามือนี้องค์ปูสิมาลงเด้พี่น้อง อืม เดี๋ยวสิยางออกไปหาต่อมน้อยแซมเปิลกัน มือว่านเขาเขาบอกให้ไหนใส่รองเท้าผ้าใบยักเทือได้นี่ตั้งแต่เปลี่ยนมานี่เทือแรกที่ใส่รองเท้าผ้าใบ
ก็สิเก่งโพด
ตัดไหมก็ไม่เคย ตัดไหมแล้วก็ยังไม่เคยใส่ใส่วันนี้วันแรกนี่
หมูใหญ่
วอร์มเกิน
จะสีบอกให้ยัง
วอร์มให้เทน้ำหนักมาลงฟังนี่เนาะเพราะว่าหมอว่าให้เทน้ำหนักลงฟังนี่ก็เลยบอกกล้ายังโยโยโยไว้อยู่
เจ็บไหม
ยังเสียวเลย
ก็ไม่เจ็บนะ
โอ้ยเออ เจ้าก็บ่ดังเดียงยามเดียงบันได
ลงไม้
ได้ปะ
ได้เอ้าเจ้าก็เซาเด้อเดียงดากเลยแหม
ฟักเตียงอยู่ ฟักเตียงอยู่ส่งไม้เขาจะไม่หอดเอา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 เฮ็ดหยังบ่ดิ
ย่างให้เบิ่งเนาะ
ไม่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 นิสัยไม่
เศร้าใส่ตะดนแล้ว
ไม่ไม่
บ่เศร้าใส่ตะดนแล้ว แต่ว่ามื้อนี้เทน้ำหนักลงซื่อๆย่างมาหาเจ้านี่ละ
เจ้าย่างว่าหยังวะ เอาเอาย่างไรล่ะบ่อยู่นี่
ย่างเทน้ำหนักลงฟังนี่แล้ว
โอ้ยเฮ็ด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 เอาแม่เฮ็ดเหรียญมันสิไปอีหลีอีหลีเอามัน
อิหยัง
มันสิได้ไปอีกเด้ล่ะ
บ่หมอว่าอาทิตย์หนึงก็เทน้ำหนักข่อยเทแล้วนี่
โอ้กะที่ไอ้โพดเออน้องฮอดแล้วบ่เออเออไปสอบอันตามเพิ่นเพิ่นเฮ็ดอันละวิชาเพิ่นนั่นล่ะทุกวิชา10 10วิชาแม่นบ่
ตกใจ
เนี่ย
ตำหน่อยตกใจ
ฮะ
กำลังทำความสะอาดมันองค์พูดมาก
ห่วยเท่าไหร่วะว่ามันหกหกหารบ่เออ เออมันถือตัวน่ะ
เจ็บไหมอะแม่
ก็ไม่เจ็บนะ เทน้ำหนักลงเต็มที่แล้วนะเนี่ย
มันกับสีเศร้าอันนั้นไหม มันเศร้าแบบเดือนิดนึง
แต่มันก็นิ้วฝั่งนี้มันกระดิกไม่ได้มันมันก็ มันก็เป็นยกแยกยกแยกอยู่แตะวาก็ยังดีขึ้น
มันมันมัน
ก็รู้สึกจากของมันยังดีขึ้น
เพราะปกติตัวเองจะเท
เออนั่นละ
จะเทน้ำหนักมาฝั่งขวาเยอะกว่าใช่ไหมบัดที่นี่ก็มีขางซ้ายซอยจังนิดนึง
ใช่
ถ่ายคลิปอยู่เอาลุยลุยไอ้ถ่ายคลิปก่อนโอเคโอเค
บัดพ่อได้ย่างได้บัด
ลุยยังในบ้านนี่ลุยเอา
ยังอยู่เหรอ
เอาเฮียนี่ไหม
ดีค่ะ
สิบ่
บอ
มันคือย่างเคียงเนี่ย
ล่องยางเท่เท่น้ำหนัก เท่น้ำหนักลงฟังมันเจ็บ
มันเศร้าเทียงมันเศร้าเดียงเหรอเนี่ยนี่
แต่บ่เจ็บปานใด
เศร้าเดียงแล้วเศร้าเดียงแล้ว เบิ้ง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 เศร้าเดียงแล้วไหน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 เศร้าเดียงแล้ว
ก็ว่าเจ็บ
ย่างไหมเบิ่งกันน่ะพี่บอยกับก้อยแม่
ว่าเจ็บเลย
เอาไปย่างเที่ยงแต่บัดนี้นี่เอา
สิบ่ได้แล่น้ำกุนกุน
ยังอยู่ว่ะ
บ่ได้แล่น้ำเที่ยงแม่เที่ยงอีหลีเที่ยงก็คนปกติไอ้บอยไปย่างก็บ่ซ้ำอยู่
หาที่สองพอดีเที่ยงคืน
โอ้
เสียคือ
ศูนย์เด้
บ่หมอว่าบ่หันเทขอยก็เลยบ่เทขอยก็เลยยังเดียงเดียงไว้อยู่เพราะว่าเอ็นน้ำหนักว่าฟังนี่บาดมันนี่ก็เลยทวงน้ำหนักเห็นซ้ำกัน
เออแล้วย่างไหมบัดนี้นี่
ย่างให้ผัวเบิ่งซื่อ
โอ้ชั่วผัว
ก็ตกใจไปคนกำลังกวนมองย่างก่อยๆมันตกใจเบิดเนาะ
ๆว่าย่างได้ แต่กี้ย่างก็ก็ยังเดียงไว้ข่อยโยไว้ฟังนี่ข่อยก็โยไว้จังซี่
เออแล้วมันรู้สึกเจ็บๆไหม
ฮะ
มันรู้สึกเจ็บๆป่ะ
ข่อยโยไว้จังซี่บ่ก็บ่เดียวเด้
คู่พาท่านโดนๆพุ่นเนาะ
เออ เขาบอกพาแต่โดนแล้วสันสิได้ย่างเที่ยงเที่ยง
ค่อยๆเฮ็ดแย่งบ่นั่น
โอ้มีหอดถอยหลัง
บ่มันก็ให้มันเดียงมันก็บ่เดียงเพราะว่านิ้วมันกระดิกบ่ได้บาน
มีหอดถอยหลัง
อืม
พ่อมาวังหันที่ว่าข่อยเป็นคักๆนั่นเพราะว่ามันหักลงไปสี่ลงไปคักๆว่าข่อยก็เลยย่าง
โอ้
มันเลยเจ็บ
เศร้าลอยแล้ว
เศร้าลอยแล้วไรเมียเศร้าลอยแล้วเด้อ
เดี๋ยวมีไหมแล้ว
ยกยกขึ้นอยู่บ่
ว้ายเพื่อนน่ะเอ้ยสิมาหวานออกเสื้ออย่างครับพอ
เศร้าเดียงแล้วเศร้าเดียงแล้ว
เอาลูกค่ะแม่บัดที่นี่
เตรียมบวชเด้อน่ะ
ไป
จุนั่นนะเตรียมบวชเลย
ไปบนหยังมาอีกคะฮะ
เตรียมบวชเลยบ่บวชตัวตัวแต่พูนแต่แต่แต่ของไอ
ล่าสุด
ก็บ่เจ็บเลย
ซิวพุ่น
เออก็ย่างเที่ยงได้ละเมน
แต่อยู่ของไอซิวพุ่น
บ่เจ็บบ่เจ็บ
พูดนะย่างเหมือนคนปกติเลย
อย่ายังโนปานนั้นอย่ายังโนปานนั้น
ล่าสุด
ย่างฟังน้ำหนักเจ้าของ
ไม่มันมันเดินได้เหมือน
ยายยายลูกจะยังไงเดี๋ยวยาย
ปกติ ปกติ ดีกว่าตอนที่แม่ไปงานแต่ก่อนเลยอ่ะที่นี่
มันหักลงไหมมาหันมันเจ็บแห้งไง
โอ้ข่อยเห็นเจ้ายางเฟียอยู่ตอนจะไปบ้านนี่พอนั่น
เจ็บ ย่างอันย่างมาได้ถอดเกิบนี่ข่อยได้มีต้องมีแนวเศร้า
เสียวหน้ามาเสียดอยู่ เอาหน้ามาเสียดอยู่
ก็ใช่ไงก็เห็นแล้วไง
ไปเลยเด้ข่อยเจ็บบักคัก
รถดับเพลิงมาเสียด
โอ้ยยางเชียงที่นี่ที่นี่พุ่นอ่ะ
ห่วย
โอ
อันนี้เดิน้แบบว่า เทน้ำหนักลงไปเต็มๆเลยเลยนี่
ปา
ย่างกุน
จะเป่าโลกอะไรล่ะเมียตอบว่า
แต่ว่ากันนอกแนกนอกแนกเพราะว่านิ้วมันกระดิกบ่ได้เนาะมันก็ยอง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 
แต่ว่าตัวเองมาท่านมันดูยางอ่ะนะ
สุดยอด
มันสิยางเทียงมาเนี่ยตายอีหนิงมาเนี่ยกิ่งไปที่อุ่น
เฮ็ดจั่งใดสิทันแม่
พ่อ อีพ่อกลับมาบัดนี้เมียยางได้แล้ว
เออ
เอ้ยบัดนี้ละ
ดีค่ะไงมา
เลิศ
หมู่สิบ่ได้แล่นนำซะบ่บ่ได้ย่างแล้ว
ขนาด
กิ่ง
ขนาดไปบ่ได้ยังได้ห้ามกันไว้อยู่บ่อยู่บ้านจักเทีย
ไปอย่างแค่ผ้าวังเด้อ
อีหยังให้ไป
ฮะ ไปอย่างแค่ผ้าวังเออยุ้ยยุ้ยเลยเลยเด้อเด้อเด้อ
มันบ่เดียงเลยแม่นบ่
บ่บ่เดียงบ่เดียง
บ่เดียง
ย่างคือธรรมดานี่
บ่เดียง
แต่ว่ายังรู้สึกลอกแลกลอกแลกเพราะว่านิ้วฝั่งนี่มัน ตีนมันตกตกเนาะ
อืมแม่น
แต่ว่าหมอก็แนะนำอยู่ว่าอั่นอันที่มันที่ที่มันตกนั่นมันเป็นน้ำน้ำว่านิ้วมันบ่กระดิก อันบานเราก็แนะนำว่าถ้ามีเวลาก็ไปผ่าแล้วสิยืดเอ็นให้
โอ้ยสิพาดูปานนั้นเนาะเท่าๆย่างซะเกินนะ
ยืดเอ็น ตัดเอ็นขาดเลยล่ะค่ะแล้วสิยืดเอ็น
อืม
ให้ส่วนน่องมันลงไปเท่อกันกับปลายตีนนะมันก็ขาก็สิซ้ำกันเลยแล้วว่า
เอาเอาไว้สักก่อน
แต่ว่าว่าก็สิคักกว่านี่เด้
เอาไว้สักก่อน
เพราะว่ามันบ่แม่นว่าอันนี้น่ะ มันเป็นนิ้วหัก แล้วเราไปผ่าเฮ็ดมันบ่แต่ว่าโตนั่นน่ะมันไปตัดเอ็นแล้วกันนี่มันสิได้หัดย่างใหม่แบบคักเลย
เออ
โอ้ยมันน่ะซ้ำละ
ข้อยก็เลยข้อยก็บ่อยากเฮ็ดดอก
เอาซ้ำนี่ละเอาซ้ำนี่ละซ้ำนี่ละ
เออส่ำนี้ล่ะอีหลี
ถ้ามีการย่างดีแล้ว
อีหลี ซ้ำนี่ย่างเที่ยงเหรอ
แม่ว่า ปกติแม่จะโยใช่ไหมแต่อันนี้มันมันไม่ได้โยลงปานนั้นแหม
เออปกติ ปกติเราสิโยงสิแล้วเวลาเราย่างเราสิโยงสิเด้
มันมันเหลื่อมกันแค่นิดเดียว มันเหลื่อมกันแค่นิดเดียว
แต่ว่ามันขามันยังสั่นอยู่ไง มันจะสั่นกว่ากันส่ำนี่
นี่เพียวกระสร้างพ่อแม่ แต่ว่ายางเที่ยงเหรอ
นิดเดียว
เออ
เราก็เศร้าไซได้ส่วนสูงค่ะ ขอลองเศร้าค่ะ ใส่ผ้าใบเต้นกับบ่มีไผว่าค่ะ
บ่ขึ้นเวทีก็จะไปเดาสิแห้งปานนั้นมันสิได้เฮ็ดเอวใหม่ยากอีก
ล่าสุดงานเมียอะไรยัดเอวไหม
บ่มันเอวเล็กมันสิงอสิหยังไปยาก
ห่วงมัน
ข้อยอยาก
มัน
ห่วง
เห็นกระจกอยู่เด้
เล็กเด้
อืม
ข้อยอยากเห็นกระจกอยู่ว่าข้อยย่างแบบใด
โอ้กระจกกระสิบ่ได้เอาอัน
พุ่นเด้หน้าห้อง
หน้าห้องกันเด้
ก็บ่เห็น
เห็นแล้วเนาะมีเงาอยู่น่ะ
เงาหน่อยๆหนึ่งเห็นมันเห็นบ่สาใจบัดนี้
เอากระเบื้องในคลิปไอ้ตัวนี้
เออ
เออสิเบิ่งในคลิปเออลืม
เออ
โอ้
หอมทำไมพ่อหอมทำไม
สิไปเบิ่งในคลิปว่าเป็นจั่งใด
ชื่นใจ
หอมแล้วข่อยแล้ววังหัน
นั่นน่ะกันร้อยเนาะมึงเสร็จกันนั่นสะปาดเหงื่อ
บ่บ่ผู้ดีปูมากอย่างไหนผู้ดี
อืม
มื้อนี้ปู่จะมาลงมื้อนี้องค์ปู่มาลง
ห้อมาหอดแล้วบ่อีหยาว่าไก่อยู่อั่นเทียมยะโส
แสดงว่าเขาเจ้าขี่สาก
โอ้ยมาเร็วเร็วตัวตัวมันฮักกันดอก
มาแล้วบ่ได้เด้มันหนักเลยแม่
มันก็หักตัวเนาะมันก็มุนหมดแล้วเนาะ
องค์ใหญ่ก็เด้อ
องค์ใหญ่อยู่บ่
แม่น
ง่ายไม่เอาอะไร
ขี่รถผ่านอยู่แม่
สามเมตรใหญ่อยู่แม่นบ่
บาดสาม
เนี่ย
พูดแล้ว
เมตร
ว่าแบบง่ายสั่นเนี่ยว่า
ถ่วมไปม่วงพูดแล้ว ถ่วมไปม่วงเอาตักลงนี่ถ่วมไปม่วงพูดแล้วพูดแล้วถ่วมซื้อซื้อ
เออ
อ๋อพอดีพี่ขวัญได้มาสู้องค์ปู่ลงตัวนี้
คุก
แม่นเพราะว่าหยังเจ้าของกับบ่เจ้าของกับมาทางนี้อยู่แล้วแหม
เจ้าของก็ย่างได้พอดี
ปู่ก็บอกว่าเอาลงแล้วเอาแนวผูกตาเพิ่นไว้อย่าฟ้าวเปิดเพราะว่ามื้ออั่นบวงสรวงเปิดเนตรจั่งอั่น
มื้ออื่นบ่
นี่เพิ่นบ่วันที่ห้า
โอ้
ได้วันที่ห้าแต่ว่าลงนั่นไผอยากอั่นยกองค์ปู่ก็มาชูลงซอยกันว่าซั่นเลาว่า
ได้แล้ว นี่เลยเอาเอาหยังมาด้วยหาแนวมัดเหรอ
ผ้าแดงเพิ่นให้เอาผ้าแดงมัดไว้
อืม
นี่เหรอ
อย่าเปิดอย่าฟ้าวเปิดตาเพราะว่าอั่นแนวอื่นสิอั่นสิงสถิตก่อนเพิ่นว่า
อืม
ปิดตาเพิ่นไว้ว่าซั่น
ถ้าเจ้าติดมาอันมันเลย
บ่บ่ทันติดบัดห่าเอามาลงก็ปิดตาไว้
บ่
แต่ว่าของหนูตอนหนูเอาองค์เล็กมาองค์น้อยมาแต่ว่า
โอเคนะคะวันนี้หัดเดินให้ต้อมน้อยดู
โอ้ตกใจเบิด
ไอ้นี่เด้ ของหนูหนูกันได้ทำพิธีใหม่เบิดเด้
หาไม่ตกใจเบิดอีหลีเด้ข้อยกำลังกวดอยู่ย่างบ่บ่บ่ฮอดเนาะ
เอาเอาเอาผ้ามาลง
ลืมไม้บ่ข้อยว่า
มาลงให้
นั่งได้เสือว่านั่งได้อีหลีเด้เนาะ
เขาเซอร์ไพรส์ไง
ก็เซอร์ไพรส์ผัวไง
เจ้าฮู้จักกันบ่นี่
ว้ายสิบ่ฮู้เรื่องหยังเมื่อคืนโทรไป เจ้าสิไปทุกเวทีดิ
ข้อยก็บ่ทันย่างหมู่บ้านข้อยก็ย่างเดี่ยงไว้ข้อยบ่กล้าเทน้ำหนัก
พอ พอเพิ่นว่าข่อยไปทุกเวทีว่าซั่น
ข้อยฮ้องก็ย่างเดียวนี่ล่ะ
อยู่อมตะข่อยบ่ได้ไป ถ้าเกิดว่าข่อยบ่ได้มายโสข่อยแล่นน้ำสามมื้อ
นั่งได้เสืออีติ
โอเคค่ะ
ยังมีการโทร.